ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เทศบาลตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เทศบาลตำบลโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เพื่อรับทราบสถานการณ์โควิด -19 มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโคกสำโรง วันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 15 นาฬิกา ประชาชนเดินทางเข้าร่วมประชาคมประมาณ 250 คน โดยมีนายณรงค์ชัยจำรัดนายอำเภอโคกสำโรง ประธานประชุมประชาคม พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานข้าราชการ ร่วมรับฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่าย ผู้ติดเชื้อในขณะนี้จำนวน 69 ราย จำแนกเป็น HI หรือว่า Home Isolation จำนวน 43 ราย Home Quarantine HQ จำนวน 26 ราย จำนวนผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 16 กุมภาพันธ์ รวม 459 ราย ขณะที่เตียงโรงพยาบาลโคกสำโรงคงเหลือเพื่อรองรับผู้ป่วยกลุ่มสีส้ม และสีแดงได้แก่ผู้ป่วยหนักที่ต้องใช้เครื่องหายใจได้เพียง 2 ราย จึงจำเป็นจะต้องเร่งจัดตั้งศูนย์ให้ครบทุกตำบลจาก 13 ตำบลของอำเภอโคกสำโรง ขณะนี้ยังไม่สามารถจัดตั้งศูนย์เช่นเดิมที่เคยจัดตั้งอยู่ก่อนหน้านี้ได้ เพราะสาเหตุเคยเป็นสถานที่โรงเรียนและวัด โรงเรียนก็ได้ทำการเปิดการเรียนการสอน ส่วนวัดชาวบ้านไม่เห็นด้วย เพราะตั้งอยู่ใกล้ชุมชน ฉะนั้นวันนี้ตำบลต่างๆ จึงได้ปรึกษาจัดตั้งศูนย์กลางที่อยู่ใกล้เคียง โรงพยาบาลโคกสำโรง ได้ผลสรุปว่าประชาชนในเขตเทศบาลตำบลโคกสำโรงไม่เห็นด้วย เกรงว่าวันข้างหน้าจะไม่มีที่รองรับผู้ป่วยในเขตเทศบาล จึงให้อีก 4 ตำบลที่เหลืออยู่ เร่งหาสถานที่ขอความร่วมมือจากประชาชนค่ะ สนองแท่นสูงเนิน ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดลพบุรี รายงาน
นะครับ ไว้ที่ศูนย์กลางก็ศูนย์พักคอยกลาง ของแต่ละพื้นที่
ลูกโป่งนี่ขึ้นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่า มันติดกับเขตอำเภอเมืองเนาะอำเภอเมืองก็เยอะมากนะคะ
ก็เลยไปฝากไว้ที่โรงเรียนสะพานขาว แล้วตอนนี้โรงเรียนเปิด แล้วช่วงที่เปิดเราก็ได้
ครับ แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับว่าการกักตัวที่บ้านเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ผล
โรงเนี่ยอยากจะต้อนรับสำหรับทุกตำบล เพราะว่าการอยู่
โรงเรียนก็ไม่มีโรงเรียนเดียวว่าของกว้างมีตั้งสองวัด นะฮะ
ใช้พื้นที่กับของเทศบาลเรา ตอนนี้ถ้าหากว่า ทาง
ถ้าไม่โดนกับตัวเองจะไม่มีความรู้สึกนะคะว่ามันเป็นยังไง
มาขอความเห็นของชาวเทศบาลใช่ไหมครับว่า จะขอเป็น CI กลาง ให้กับตำบล4ตำบลนี้หรือเปล่าครับ ถามก่อน
ประมาณ 80 ท่านอย่างที่ชี้แจง แต่การที่เราว่าจะเอาคนอื่นมาอยู่ร่วมด้วย คนในเขตเทศบาลก็วิตกกังวลว่าถ้าเกิดสมมุติ
เราต้องป้องกันตัว ป้องกันญาติพี่น้อง ไม่ให้ติด
อาจจะยังไม่ทราบว่า จำนวนอัปเดตในแต่ละวันนะตอนนี้ในเขตของเรามีผู้ป่วยอยู่เท่าไหร่ ยอดนะ
แบบผู้เข้าร่วม นะครับ คือมาร่วมรับฟังความคิดเห็นของ
นะครับใครไม่เห็นด้วยที่จะไม่ให้เข้ามาอยู่นะครับ นะครับ ก็เห็นไม่เห็นด้วยเยอะกว่านะครับ เห็นด้วย น้อยกว่า นะครับ อันนี้เราก็เป็นข้อพิจารณานะครับของ พวกเราที่จะดำเนินการต่อไปแล้วกันนะครับ ก็